โอเคสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง CC Overdose นะครับผม โอเค วันนี้เรามาเล่น LL นะ ก็ผมจะเลือกเป็น Evelynn ตลอดนะ ผมมาเล่นกับเพื่อนนะ แต่ว่าผมเปิดไมค์ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นคอลกับแฟนอยู่นะภรรแฟน คืออะไร <laughs> โอเค เรามาอยู่ในเกมแล้ว
수 없게 될
เราจะเริ่มจากการตีนี่นะเขาเรียกว่าอะไร บับแดง บับแดง
난
อะไรวะเนี่ย แต่จำชื่อไม่ได้เฉยเลย โอ้ อะไรของกูเนี่ย
그 입가의 웃음기 내가 싹 걷어내.
นี่แตกซี่โง่ เอ้ย ขออภัยนะคำหยาบนะครับ มันอาจจะมีคำหยาบมั่ง แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ใครเขาจะมาใส่ตลอดปะ จริงนะ นี่ยังไงผมตีไก่ ตีแรงมากเลย มันคือตัวอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกมันไก่อะน่าจะไก่แหละ <laughs> โอเค เราก็จะจ่อด้วยที่หมาป่านะครับ ผมแม่งหมัดหน้ามันไส้จริงๆเลย เราก็จะไปเอาบัฟฟ้าด้วยนะ เอ้ย แต่มานาผมจะหมดแล้วนี่หว่า อ่ะ ช่างแม่ง ไม่เป็นไรหรอก
적당한 고
เราตีแรงอยู่แล้วไง เรามันเทพ
이제 없어.
แน่นอน เรามันเทพอยู่แล้ว เอ้ย แต่เสียงภาษา อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ มันชื่อตัวอะไรวะ ตาย ตาย ตายแน่ ตายแน่ ตาย ตายดิ โง่ นี่เห็นไหม โหดอยู่แล้ว โหดอยู่แล้วอะครับพี่น้อง
는 건 오히려 고통의 실
ใครจะมาสู้ผมได้ หนึ่งๆกับผมอะไม่ไหวหรอก ผมล้อเล่นนะ เมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ว่ะ โอลาฟ ใช่หรือเปล่า หรือทีเดแมร์วะ ไม่รู้ดิ หน้าเหมือนกันมากเลย น่าจะโอลาฟแหละ ตาขวานได้ นี่ไง โอเค ได้บัฟฟ้ามาแล้ว อุ๊ย ขอเลือด ขอเลือด ขอเลือดเฉยๆ ไม่ตี ไม่ตี อย่ามาตี ไม่เอา นั่นแหละก็ไป
질러.
ผมจะไปเทรดป่ามันดีเปล่าวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเลด เลด เลด เลดป่า ใช่ ไม่มีอะไรทำก็ตีเล่นนี่แหละ โอเค
뼛속 까지 파고드는
เรามาเอากบ ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่กบอ่ะ มันคือแมลงอะไร แมลงหินเหรอ แมลงหินฟ้าเหรอ โอเค หินฟ้าก็หินฟ้า เขาตีกันเราจะไม่ช่วย โอ้โห กลางชิบหายแล้วน่ะ เซตไปทำอะไร เฮ้ย อย่าเข้ามา เฮ้ย ได้อยู่ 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 เราอาจจะเข้าไฟกับเพื่อนได้นะ แต่ว่าเราขอตีก่อน แล้วค่อยไปเข้าไฟ เฮ้ย ถ้าเราไม่ตีนะ เราจะเป็นหน้าที่ป่าที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะ อ๋อ โอลาฟ ใช่ใช่ใช่ มาแล้ว มาแล้ว มึงตาย มึงตาย มึงตายแน่ๆ โอ้ อะไรครับเนี่ย มานี่ไปไหนมานี่ เออตาย นั่นแหละเอ้ยยาโตโอยาโตโอ ไม่นะ ไม่นะอย่า นั่นตายตายตาย เห็นไหม ผมมันโคตรเทพ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาตายคู่เอ๋อก็ดีเหมือนกัน แต่เนี่ยผมชอบคิดว่ามันคือทินเดอร์แมร์ตลอดเลย โอลาฟเนี่ย เอ้ยแต่มันตีแรงนะ ถ้าผมเอา เขาเรียกว่าอะไรผมเอาเฉามานั่นคือผมตายนะตายจริงๆไม่ไหว นี่เราก็มาเอาบัฟแดงต่อเลย
뼛속까지 파고드는 고 통.
ผมขอกินต้มแบบขี้เกียจพาก
그 게 사랑.
ขอพักแป๊บนึงนะกินส้ม
눈물을 보여줘 괜찮아.
เอาเพื่อนตายเอา
사라질 때를 알아야 해.
กลับฐานดีกว่าไปเอาของ อย่าว่าผมออกของโง่นะ ผมออกตามที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอ่ะแต่ใครจะออกตามก็ได้ แต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ โอเคนะครับเราก็จะมาตีนี่มาป่าเหมือนเดิมนี่ไง ตายนะตายดิ ผมไม่โหดที่สุดแล้วในเกมเนี่ย ผมเป็นซุปเปอร์ป่าเว้ย
파고드는 고
ล้อเล่นล้อเล่นนะ
그게 사랑이야.
เดี๋ยวเราไปเอา buff ฟ้าต่อเลยดีไม่มีคนมาแย่งเว้ยมันไม่ raid ป่าเราอะครับมันโง่อะครับน้องๆล้อเล่น ล้อเล่น เอ๊ะทำไมผมพูดคำว่าล้อเล่นบ่อยจังเฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนโดนตีไม่เราจะยังไม่ไปช่วยเราจะเอาของเราให้เสร็จก่อน เอ๊ะแต่เราตีแรงอยู่วะ ตีแรงจริงนะเนี่ย skill นี่โคตรแรงอะ ไป raid ป่าฝั่งมันได้ป่ะเนี่ย เพื่อนก็ไม่มีคนมาฆ่านี่หว่า นะ แต่
그 입가 에
อยากให้ผมเล่นลองเล่นตัวไหนก็บอกได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ป่านะครับกับ mid lane นี่เป็นตัวแอริก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เล่นป่าที่คล่องมากเลย เดี๋ยวเราตีตัวนี้ไว้ก่อนไปเป็นตัวสังเกตการณ์นะมันเอามาเอา Rift ตอนไหน ถ้าเราได้ Rift ก่อนมันก็จะไดป้อมได้ก่อน
맛보고
ไม่รู้ว่ากู
날 거부할 수 없게 될 거야.
ผมเรียกไดนะครับ โอเคจัดลิฟต์เลยแล้วกันไม่ช้าอยู่ใหญ่รีรอทำไม นั่นแหละชนกำแพงไปหน้ายู่ไปดิปะดุก เจ็บไหมอ่ะเจ็บไหมอ่ะนั่นแหละเจ็บโอ้โหโคตรเยอะ
그 입 가의 숨길 내가
เฮ้ยเยอะเกิน
걷어내줄.
แรงจริงแรงจริงผมแรงจริงอวยตัวเองครับ <laughs> นี่ เราได้ลิฟต์แล้ว เฮโร่เหรอ แต่ผมเรียกลิฟเพื่อนพาเรียกลิฟผมก็เรียกลิฟโอเคเรียกลิฟแหละไม่มีปัญหา โอเคเราไปช่วยเพื่อนก่อน จบแล้วชีวิตมึงอะจบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว จบแล้วบอกแล้วไง ยาตุ โอเคเราปล่อยตรงนี้ ยาสุโอะอ๋อยาสุโอะคิดว่ากลัวไหมอะฮะคิดว่ากลัวไหม มาดิมาดิมาเลย มาดิ ไม่ต้องมาแล้วก็ได้ ปล่อย ไม่ผมเรียกลิฟต์แล้วกันปล่อยลิฟต์ไปไดฟ์ปอม อะไรใครเห็นใครเห็น นี่ขโมยป่ามันเลดป่ามันนั่นแหละ นี่ไง
고통을 맛보고 나면
ดีแล้ว
날 거부 할 수 없게 될 거야.
ไม่ต้องฟาร์ม แย่งไปให้หมด โอ้ยอะไรเจ็ดหน้าจอวะ ตายนี่ร้านนี่แหละคือชีวิต โอ้ตายนะตายนะตายนะอยู่ต่อตายนะ โอ้เจ็บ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 ลองหนลอง นั่นแหละนึงจะเพิ่มเลือดได้ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราล่องหนนะมันจะเพิ่มเลือดให้เราใช่ จะกลับบ้านไปดีเปล่าวะหรือดันต่อ อะไรดี กลับบ้านแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมมาออกเป็น Rush of Age อะไรสักอย่าง Ages อ่านว่า Ages หรือ Age ไม่น่าจะ Age
고통, 그게 사랑이야.
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่านะ ไม่แต่ ผมว่าเราไปเอามังกรดีกว่านะ ถ้าเราเอามังกรนั่นก็น่าจะดีนะเฮ้ยมันมีใครตีมังกรอยู่หรือเปล่า ไม่มีโอเคครับโอเคเลย โอเคชามใส่มังกรไปซะแล้วไอ้เหี้ยกูว่าจะทำชามใส่อีกตัวหนึ่ง บวกกับมังกรตัวเดียวคนเดียวเดียวๆอะครับสุดยอดไปเลยนะครับผม ถ้ามีใครมาแทรกนี่ผมคงเสียใจนะดูแล้วข้างบนมารุมมาตุ้มกันไปหมดเลยนะครับผม ไอ จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย ไหวแหละผมมันเทพอยู่แล้ว นี่ไง มังกรเป็นของผมเท่านั้นเว้ย ไม่ต้องเป็นของคนอื่นหรอก ผมเนี่ยมันเทพที่สุดแล้วในเกมเนี่ย ใครอยากหนึ่งหนึ่งก็มาได้นะ ผมให้5 รุม 1เลยแต่ผมอยู่ฝั่ง5นะ <laughs> เอ้ยผมไม่เก่งลุม1 1 1จริงๆผมเก่งเน้นลุม นั่นแหละเห็นผมคิวเยอะๆเนี่ยผมเน้นลุม เฮ้ยนี่เรายังไม่ตายเลยเหรอไม่รู้ว่าตายแล้ววะไม่รู้เมื่อกี้ดูไม่ทัน ดูแต่สกอร์กันคิวเดสเฉยๆ โอ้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 เราจะตายไม่ตายหรอกไม่ตายโอ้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 ยตอนนี้ ตอนนี้แหละผมตายใช่ใช่ตายตายแน่ๆอ๋อ แต่เสียงตอนตาย ฟินฟินมากเลยนะครับผม อะไรนี่ออกอะไรต่อดีวะ โอ้ตายหนึ่งครับครับที่ตายหนึ่งอะครับ <laughs> ห่วยเกิน เซตเอาเซตเพื่อนเห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่ใช่เพื่อนพูดผิด เข้าไปช่วยเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยรักหน่อยเข้าไปช่วยรักเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
그런 건 이제
ผมมาแล้วเว้ย
하단 포탑이 공격받고
เอาผมไม่ช่วยก็ได้ <laughs> ก็มาฟาร์มต่อดีกว่าปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาไป
고통이 없이는 참된 기 쁨
โอเค เราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เวนน่ะคิดว่าไหวอ่ะก็มาดิ นะสตันมันได้ไหมมีตัวไหนหรอโอ้ย โอ้เสียดาย เราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับโอ้ยยาโอะตรงกลางเอ้ยตรงกลางมีสองตัว ตรงกลางมีสองตัวเย็ดเข้ เอาเลยยาโอะไอ้ตายมาดิมาดิตายแน่มึงตายตายตายนั่นแหละเอ้า
고
เย็ดเป็ดเอ้ารักได้เฉยรักลาสกูรักลาสกู เย็ดเม
이제 없어.
<laughs> ก็อภัยในคำหยาบนะครับผม บนเล่นแบน เอ้า ว่าจะเลดป่ามันสักหน่อย <sighs> เข้าไปตีมันก็ไม่ได้เนี่ยป้อมมันตีเรา ไม่ไหวแน่ เฮ้ยเฮ้ยดันเลยดันเลยเพื่อนดันเลยดันเลยนั่นแหละดันเลย ดันได้นะดันได้นะโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บชิบหายเลย เอ้า แล้วมึงก็ไปป้อมตีตายทำไมรู้ว่าหิว
이제 없어.
โอ้ เจริญจริงๆโอ้ยอย่าโอมาอย่าโอมาไม่รอดหรอกไม่รอดครับจังหวะนี้ผมหนีแล้วผมหนีแล้วไม่เอากลัวตายนะครับผมผมลงหัวแล้วผมตายผมตาย โอ้ย ไอ้ป้อมเนี่ยออกเป็นคาถาฟ้านะรู้จักคาถาฟ้าเปล่าเฮ้ยผมจะไปออกของเล่า คาถาฟ้ารู้จักไหม เนี่ยคาถาฟ้า หัดใช้สมั่งถ้าต่อเป็นสีแดงนะครับมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรตีไว้ไม่รู้ดิผมไม่ได้อ่านแต่ว่ามันดีเพื่อนผมบอกว่าดีมันก็ดีดิ ผมก็เลยออกมาซะ ก็นั่นแหละ นี่ทินไม่ใช่ทินเดอร์แมร์ เขาชื่อมันชื่ออะไรวะลืม เอาตายไม่ได้ไม่ตาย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 ขอ ไม่ได้วะ อะไรกันครับเนี่ย ผมรู้สึกหงุดหงิดแล้วนะ เอาบาลอนเลยไหมอ่ะไหวไหมอ่ะ คิดว่าไหวหรือเปล่าอ่ะ จะไหวเหรอไหวจริงเหรอเอาก็ได้ เอาละเอาละไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยโอ้ตีแรงชิบหายเลยโอ้ตาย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  ไหวเปล่าไหวเปล่าอุ้ย โอ้สมัยก็ไม่เป็นผลไม่แรงเท่าที่ควรนะ เฮ้ยอย่าปล่อยให้ฝ่ายมันได้นะเกมพลิกเลยนะเฮ้ย แล้วเราก็ไม่เข้าไปตีนั่นแหละแต่เรารอจังหวะดีๆไง เราได้ยัดแค่ มาเลยมาเลยยาสุโอะ ฉันอยากจะตีก้นนายนะ มาสิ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 โอ้ยเยอะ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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วรอ teamfight ดีกว่า
그런 건 이제 없어.
โอ้โอ้โอ้แอชแอชมันอ่านว่าอะไรแอชใช่ไหม แอชไม่ใช่แอชแปลว่าตูดอ่ะ ตายตาย บอกแล้วหนึ่งหนึ่งกับผมไม่ได้หรอกถ้าผมเกิดอ่ะอันตรายนะ รู้เปล่า นี่ทำอะไรทำอะไรกันทำอะไรกันฮะทำอะไรกันเดี๋ยวกูตายให้ดูออกนั่นแหละ เยี่ยม เยี่ยมขอได้ไหมขอเหอะอยากได้ต้องการจริงๆต้องการมาก ขอเอ้ยขอดิเซตตอดมันตอดมันนั่นแหละดีมากเลย <laughs> ผมอยากได้จริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะดันกลางเลยแล้วกันนะ จะตายอีกโอ้ ดันกลางนี่แหละเอาเลยเอาเลยนั่นแหละ นั่นแหละดีมาก ดีมาก easy เรียว easy เรียว easy เรียวอ่านว่า S เรียวใช่ไหมผมอ่าน easy เรียว นั่นแหละเขาเลยเขาเลยเขาเลยเชื่อกูเขาเลยอย่าโอ้ ขอก็ไม่ได้ มาดิมาดินั่นน่ะมาดิ double Q double Q รู้จักเปล่า Rampage Rampage รู้จักไหมอ่ะใครได้ไหมเป็นไม่รู้อ่ะมันไม่ขึ้นชื่อเราให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยใครก็ได้แทงป้อมที แทงไปเลยเชื่อกู ได้อยู่แล้วแหละ เข้าไปแทงเลย ขอ ไม่ได้เลย อัน ชิ้นที่สี่ผมยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเคแค่นี้ก็จบป้อมแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากอะครับก็ แต่ทีมดีถือว่าทีมดีนะครับตาเนี้ยก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าจะให้ผมเล่นตัวใหม่ตัวไหนไม่ใช่ตัวใหม่ ก็รักษาครับบ๊ายบาย